หลวงปู่ทวด หรือที่หลายคนรู้จักในนามสมเด็จพระโคะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด สมเด็จพระราชมุนีสามีคุณูปมาจารย์ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 3 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2125 ที่บ้านสวนจันทร์ ตำบลดีหลวง อำเภอจะทิ้งพระ จังหวัดสงขลา นามเดิมของท่านก็คือปู่ บิดามารดาของท่านเป็นทาสใช้แรงงานของครอบครัวเศรษฐีปาน มีเรื่องเล่าว่าตอนที่ท่านเกิด มีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้น ฟ้าร้องฟ้าผ่าแผ่นดินสั่นไหว คนโบราณเชื่อว่าเป็นสัญญาณว่า คนมีบุญญาธิการมาเกิด เมื่อเด็กชายปู อายุได้ 7 ขวบ บิดามารดาของท่าน ก็พาไปฝากไว้ที่วัด เพื่อเล่าเรียนหนังสือ ที่วัดกุดหลวง หรือปัจจุบันเรียกว่า วัดดีหลวง ซึ่งตอนนั้นท่านสมภารจวง ลุงของท่านเป็นเจ้าอาวาสวัด ท่านเป็นเด็กหัวดี เรียนรู้ไวจนสามารถอ่านเขียนภาษาขอมและภาษาไทยได้คล่องตั้งแต่เด็ก พออายุได้ 15 ปี ท่านสมภารจวงก็บวชให้เป็นสามเณร ตอนนั้นเองบิดาของท่านก็ได้ถวายลูกแก้วคืนให้ ตั้งแต่นั้นมา ลูกแก้วนั้นก็กลายเป็นของคู่บุญบารมีประจำตัวท่าน ด้วยความตั้งใจเรียน ท่านถูกส่งไปเรียนต่อที่ วัดศรีคูยัง หรือว่าวัดศรีหยัง พอท่านจบการศึกษา ท่านก็เดินทางต่อไปยังนครศรีธรรมราช เพื่อเรียนต่อที่วัดเสนาเมือง ที่นี่ท่านได้บรรพชาอุปสมบท เป็นพระสงฆ์และมีเรื่องเล่ามากมายถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของท่าน เมื่ออายุ 80 ปี หลวงปู่ทวดได้เดินทางกลับมาจำพรรษาที่วัดพระโคบ้านเกิดของท่าน วาระสุดท้าย ในปลายรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ หลวงปู่ทวด ท่านก็ละสังขารด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2225 สิริอายุได้ 100 ปี 80 พรรษา คาถาบูชาหลวงปู่ทวด ให้ตั้งนะโม 3 จบแล้วว่าคาถา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา แปลว่า ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมแด่หลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชคที่เข้ามาสถิต อยู่กับตัวของข้าพเจ้า หลวงปู่ทวด ท่านเป็นตัวอย่างของความเพียรพยายาม และการตั้งมั่นในการทำความดี ท่านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มีคุณธรรมและมุ่งมั่น ในการศึกษาโดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ ปาฏิหาริย์และเรื่องเล่าต่างๆของท่านล้วนมาจาก การที่ท่านรักษาศีล และปฏิบัติธรรมอย่างมั่นคง เป็นที่ยึดเหนี่ยวใจแก่ผู้คนจำนวนมาก ธมฺโม หะเว รักขัดติ ธมฺมะจารี ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม